บอกให้มาเอาเม็ดถั่วแปบค่ะ มีอ่อนอยู่หน้าบ้าน ก็เลยไม่เจอเขาไว้เม็ดไม่เป็นไรเอาไว้ ช่วงอากาศร้อนค่อยมา แล้วมาเจอก็เดินมาเรื่อยๆ บ้านหลังนี้ดูถั่วแปบม่วงเขาสิ มันดกมากค่ะ ดกมากๆเลยอะ ให้ดูตรงนั้นนะ โอ้ แล้วมันขึ้นไปบนหลังคา เนี่ย แล้วมันมาแบบนี้ด้วยนะ แล้วดูช่อนั้น ยังอ่อนอยู่ก็มีค่ะ เนี่ยยังอ่อนๆอยู่เลย จะพาไปดู ข้างบ้านเขา ต้องขอโทษนะคะ ต้องขอโทษถ้าภาพมันไม่นิ่ง แล้วดูบวบสิ มันอยู่นอกทางเดินเลยนะ บวบ ยังซูมอยู่ป่ะ เอายังซูมอยู่ ไม่เจอเจ้าของบ้านค่ะ เออ ดูบวบอะ ที่ต้องไลฟ์เนี่ยเพราะหน่วยความจำเต็ม เมื่อกี้ถ่ายวิดีโออยู่หน่วยความจำเต็มค่ะ ดูบวบลูกเนี้ย ลูกเนี้ย โอ้โห เขากินไม่ทันดูสิ ดูสิ นั่นน่ะ นี่ค่ะถั่วแปบม่วง นี่ ซึ่งอันเนี้ยมันยังไม่แก่เนี่ย มันไม่แก่ ทำพันธุ์ไม่ได้แบบเนี้ย ยังหาบ้านผู้หญิงคนนั้นไม่เจอ หรือว่าบ้านหลังนี้เนี่ย มีไผ่ด้วยนะคะ ไผ่แบบเนี้ยมันไม่มีหน่อแล้วต้องคุมให้ได้นะ ถ้าให้ลามมันผิดกฎนะ เขาไม่ให้ปลูกไผ่ลาม ดูกระเทียม ดูกระเทียมเขาสิ คิดว่าบ้านหลังนี้นะ ที่ผู้หญิงจีนเขานัด ขอเม็ดถั่วแปบเขาค่ะ แต่คนละหลังกับผู้ชาย โอ้เหมือน อะไรนะ อะไรอะ ดูมะเขือเทศ คิดว่าบ้านหลังนี้ อันนั้นก็ที่บอกว่าที่คนจีนกับคนเวียดนามชอบกิน มันปลูกง่ายมากนะ ตัดกิ่งไปปักลงในดิน รดน้ำมันก็งอกแล้ว ให้ดูถั่วแปบเขาสิ โอ้ มันดกมากเลยอะ ดกมากๆ ไม่เจอเจ้าของ คิดว่าผู้หญิงคนนั้นบ้านหลังนี้แหละค่ะ เขาก็บอกว่าให้มานะ เขาจะเก็บเม็ดเอาไว้ให้ โอ้โฮ กระเทียม ผัดก็ได้นะ ใบกระเทียมค่ะ ผักกาดขื่น ใบกระเทียม โอ้ ปลูกถี่เกิน ถี่เกินนะอย่างเงี้ย หัวมันจะมีหรือ อันนี้เป็น นั่นน่ะ นี่ก็อยากได้อะ ดูดิ มันมีขนก็จริงแต่มันคนละแบบกับมะระหวานเม็กซิโก คนละแบบไหนล่ะ เนี่ยค่ะ มันมีขนแต่ขนมันอ่อน มะระหวานเม็กซิโกนั้นขนมันแข็งมากนะ ที่ลงคลิปให้ดูวันเนี้ยค่ะ มันทิ่มมือยังกับหนามน่ะ แต่อันนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้น แล้วสีนี่ก็เป็นสีอ่อนๆ โอ้ ลูกโตจังเลยอะ อยากกินต้มจืด ไม่อยากไปซื้อที่ตลาดค่ะ ซื้อแบบเนี้ยค่ะมันอร่อย มันสด โอ้ อยากได้จังเลย